วันนี้เด็กจิ๋วนะคะพี่สำเพ็งค่ะซื้อของสุดยอดนะคะนี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าตอนนี้นะคะในพิมพ์จะไปบ้านบ้านเพื่อนนะคะที่ปากช่องค่ะอยู่ใกล้มากเลยค่ะอยู่ใกล้บ้านเรามากเลยค่ะเดี๋ยวเราขับไปกันไปไปดูกันเลยนะคะ ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนจะอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเราขับขับบนไปดูกันเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้อย่าชนตากล้องค่ะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
เฮ้ยไม่อยู่ซะงั้น อ๋อหนูเห็น ต้องวนต้องวนไปค่ะ งั้นกลับบ้านเราเถอะไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ไหม อ้าวสวัสดีเพื่อนทำไมมาอยู่ที่นี่
เธอกลับมาแล้วเหรอนี่เรารู้ว่าเธอจะมาเราซื้อดอกไม้มาให้
อ้าวขอบคุณ ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
โอ้ยมีที่ใส่ของเนี่ยเหรอคะเด็กจิ๋วคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไหนไหนเปิดดูหน่อยได้ไหมคะในกล่องมีอะไรบ้างคะ อ้าว ทำไมมีเด็กอยู่ด้วยคะเด็กจิ๋ว
ขี้เกียจอุ้มเด็กมา
อ้าว
คือ
ทำไมหนูให้เด็กซ้อนแบบนี้คะเด็กจิ๋วไม่ได้นะคะ
แต่มันเยอะเกินฉันว่ามันเยอะเกินฉันให้เธอเอาไหม ฉันไม่เอาหรอกฉันร้อน ฉันไม่เอา
อะไรเยอะเกินคะ
มันเยอะเกินหนูอยาก
เจน่าดูน้องสิ
สัมภาระเต็ม
น้องเขาเอาเบบีใส่ไว้ในกล่องใส่ของอ่ะ
เอาดอกไม้ขึ้นมาค่ะ
ฉันแค่ชมเล่นเฉย งั้นขับมอเตอร์ไซค์ก่อน งั้นเธอบ๊ายบายนะฉันไปก่อนคือฉันไม่ว่างอ่ะฉันต้องทำอะไรอย่างสักอย่าง งั้นบ๊ายบายนะ
อืม นี่เดี๋ยวพาไปพันในล้อนะคะเด็กจิ๋วคะ
เด็กจิ๋วคะเมาไม่ขับนะคะ
อย่าชนตากล้องนะคะ
เมาไม่ขับค่ะ เมาหรือเปล่าคะ
ขับไม่
นี่มันเปิดไฟได้ไหมคะเด็กจิ๋วกดตรงไหนคะ อธิบายหน่อยสิคะกดตรงไหนคะ นี่เปิดไฟแล้ว
เจโร่บอกว่าจะติด
อ้าว
ใกล้จะหกโมงแล้ เราต้องไปตลาดโอ้ยไปถูกเลย อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาไหมคะปลาโลมาตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอไปหยิบของมาที่บ้านก่อนนะ ฮะ แล้วไข่อ่ะ โอ้ยเราเตรียมไว้แล้วนี่ไข่ไข่อ้อเจอแล้ว อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่กล้าเขาจะขายหมดสตาร์ทนี้โอ้ยตอนเที่ยง ต้องอยู่ตรงนี้ต้องทางนี้เราต้องเปิดไฟเลี้ยวใช่แล้วต้องทำแบบโอเคงั้นลุยเลย ฉันเอาไข่มาแลก
อะไรค่ะ ได้แค่ตัว
ขอซื้อแจ็คเก็ตกับดอกกุหลาบ
หนึ่งสองสามสี่ อ๋อพอค่ะ เอาไปเลยค่ะ
เออไม่เอาดอกกุหลาบนะคะเอาแค่แจ็คเก็ตกับปลาโลมาค่ะ
ตังกลับบ้านพอไหมคะ เอาถุงไหมคะ
ถูกค่ะ
ไม่มีค่ะ
เอา
<laughs> พี่แค่ถามค่ะ
อ๋อคุณคุณมีกล่องไหมเนี่ยเหรอกล่องใส่อะค่ะเอาใส่กล่องสิคะนี่ไงกล่องท้ายรถอะ
โอ้ยมันไม่พอดูสิเธอ
<laughs> เอาใส่คู่กับเด็กอะค่ะ
อ้าวงั้นเรารู้แล้ว ฉันให้ดอกกุหลาบเธออันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ เอาให้ด้วยเหรอคะอุ้ยเอาไปขายต่อ
<laughs>
ดอกกุหลาบไหมจ้าดอกกุหลาบไข่แล้วก็ให้หมดเลยเหรอคะอุ้ยขอบคุณค่ะอ๋อนี่ด้วยค่ะเอาไม่ให้ ให้ลูกด้วยเหรอคะ น้ำไม่อยู่ในคอค่ะ
อ่าวุ่นวายใหญ่แล้วคะเกียวก็อ้าว
โอ้ย
ฉันขอให้ปลาโลมาเธอ
เอา
อ้าวแล้วเธอมาซื้ออะไรคะเนี่ย
เอาไข่คืนมา เพื่อเอาเสื้อยัดให้ได้นะคะ
<laughs>
ไม่ต้องพิมพ์ในนี้นอนสบาย
แท่งหนึ่งเออไม่ใช่ขอ ขอฟองสบู่หนึ่งอัน
ค่ะ จ่ายเงินด้วย
ปลาโลมา
จ่ายเงินด้วยค่ะ
เด็กน้อย พอแล้ว
จ่ายเงินค่ะ
ดอกกุหลาบแท่งหนึ่ง
จ่ายเงิน
นี่ค่ะมันมีเสียงค่ะ
ต้องใส่ถ่านต่างหากใช่ไหมคะ
เราฟังอีกเพลงหนึ่งนะคะ ยาวๆเอาเอานะ
เอาไม่ติดละ อ่าเปิดไฟ เอาถอยหลังใช่ <laughs> เดินหน้าสิ ทำหน้าดีๆบ้านก็แคบอยู่แค่เนี้ยถอยไปถอยมาอยู่เนี่ยค่ะ
ไปก่อนนะคะกับมอเตอร์ไซค์สุดโปรดค่ะพิมพ์เขียนที่เลยนะคะ เอาบอบอลหลบนะคะ
<laughs> เก็บบอบอลเลยนะคะ